จะทำอย่างไร ในเมื่อชีวิตของเรา ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก แต่ยังมีอีกหลายชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกัน เราจะมีวิธีอย่างไร ในการผูกมิตรไมตรีและเป็นที่รักของคนหมู่มาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักอ่านคัมภีร์ ช่องที่จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อชีวิตของเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก เพราะยังจะต้องมีเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ และร่วมตายทั้งหญิงและชายเต็มไปหมด ดังนั้นทุกคนเคยคิดไหมว่า จะมีวิธีไหนในการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนหมู่มากให้ได้ การแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพูดจาดี การแต่งตัวดีและมีรถขับ หรือจะเป็นคนเห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่มีน้ำใจ และอีกหลายๆอย่าง ทุกคนคิดว่าสังคมแบบไหนกันที่เราอยากจะอยู่ร่วมด้วย และเมื่อเราอยากที่จะอยู่ร่วมกับสังคมที่ดี เราควรที่จะเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน นั่นก็คือจะต้องเป็นคนที่ดีและมีน้ำใจ โดยเริ่มจากวิธีง่ายๆ ด้วยหลักการของสังคหวัตถุ4ประการ สังคหวัตถุ4หมายถึง เครื่องมือหรือหลักธรรม4ประการ ที่จะช่วยประสานคนหมู่มาก ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นเครื่องช่วยกำจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ทำให้คนอยู่ร่วมด้วยมีความสุข สามารถที่จะนำไปใช้ได้ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับสังคม เป็นธรรมที่ก่อให้เกิดความผาสุกในบ้านเมืองและประเทศชาตินั่นเอง โดยประกอบไปด้วยหลักธรรม4ประการ อันได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตัตตา ทาน หมายถึงการรู้จักให้ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งของ ให้แก่ผู้อื่นที่ควรให้ ตลอดจนให้ปัญญาและศิลปะรวมไปถึงการให้อภัยแก่ผู้อื่น ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ จึงจะทำให้สังคมอยู่กันอย่างมีความสุข ปิยวาจา หมายถึงการพูดจาที่น่ารัก ปราศัยด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวานไพเราะ เป็นที่รักคำพูดถ้อยคำที่น่าฟัง ชี้แจงในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้กำลังใจ ทำให้เกิดความพอใจแก่ผู้ที่ได้ยินและได้ฟัง สิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อัตถจริยา หมายถึง การทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เป็นการปฏิบัติสิ่งที่เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วยกำลังความคิด กำลังกาย และกำลังทรัพย์สิน การทำตนให้เป็นประโยชน์เท่าที่จะทำได้ เช่น ส่งเสริมจริยธรรม ส่งเสริมให้ผู้อื่นได้รับสิ่งที่ดี การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้หมู่คณะ สังคม และประเทศชาติ มีแต่ความก้าวหน้า ได้รับความสำเร็จในสิ่งต่างๆเป็นอย่างดี และอันสุดท้ายก็คือ สมานตัตตา หมายถึง การปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย การทำตัววางตัวให้เหมาะสมเวลาอยู่ร่วมกับผู้อื่น เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่เอาเปรียบ ร่วมเผชิญและแก้ไขปัญหา และแก้ไขปัญหาเพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน ไม่ถือเราถือเขา รู้จักผูกมิตรกับผู้อื่น อย่างเช่น ในยามที่ผู้อื่นตกทุกข์ได้ยาก ก็ไม่ทอดทิ้ง ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่นิ่งดูดาย หากทำได้เช่นนี้ ย่อมเกิดความสุขและความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะอย่างแน่นอน แนวทางการนำสังคหวัตถุ 4มาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างแรก ก็คือเมื่อคนรอบข้างมีความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆ ก็ควรที่จะให้ความช่วยเหลือตามความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ อย่างเช่น การให้ทานอันเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทุนหรือทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ตลอดจนให้ความรู้ ความเข้าใจ และให้คำแนะนำ รวมไปถึงการให้อภัยแก่ผู้อื่น เมื่อเขาเคยทำผิดต่อเรา เมื่อบุคคลใดทำสิ่งใดผิดพลาด หรือไม่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการเป็นมิตรภาพที่ดี ก็ควรที่จะให้กำลังใจกันอยู่เสมอ เมื่อผู้อื่นมีความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ ก็ควรที่จะให้ความช่วยเหลือ ด้วยการพูดให้กำลังใจ แสดงความเห็นอกเห็นใจ ให้คำแนะนำ ชี้แจงอย่างถูกต้อง ไม่พูดจาดูหมิ่น เสียดสีผู้อื่น แต่ควรพูดจาด้วยความไพเราะและน่าฟัง นั่นก็เพราะว่าคำพูดที่ไม่ดีเพียงคำเดียว อาจจะสร้างศัตรูให้กับเราไปตลอดชีวิตก็ได้ ต่อมาเมื่อบุคคลต้องการความช่วยเหลือด้านแรงกาย ก็ให้ความสำคัญขวนขวายช่วยเหลือเต็มกำลังความสามารถ หรือการให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือกิจการต่างๆ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ รวมทั้งช่วยแก้ไขปัญหาด้วยความเต็มใจ ต่อมาหลักการนำไปใช้อย่างสุดท้ายก็คือ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาโดยให้ความเสมอภาค ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข รับรู้ร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่กัน ดังนั้นการนำหลักธรรมสังคหวัตถุ 4 ประการ มาช่วยในการดำเนินชีวิต เพื่อช่วยส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์อันดีงามในสังคมมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้สังคมเต็มไปด้วยความสุข ความสามัคคี และความสำเร็จอีกด้วย ถ้าใครปรารถนาที่จะมีความสุขเป็นที่รักของคนหมู่มาก ลองนำหลักธรรมสังคหวัตถุ 4 ประการไปปรับใช้ดูในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ